สวัสดีครับผมพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ ผมจะให้มาดูอะไรนะครับ ก็บอกให้กับเจ้าของบ้านแล้วกัน หรือช่างด้วยกันนะครับ งานฝังไม่ว่าจะเป็นขนาดสองคูณสี่ สี่คูณสี่ อันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากขนาดสี่คูณสี่ต้องฝังบล็อกขนาดสี่คูณสี่นะครับ แต่ในการฝังนะฮะเจ้าของบ้านช่างผู้รับเหมาแล้วกันไม่ว่ามือใหม่มือเก่า ระยะการห่างระยะบล็อกที่ฝังมันจะมีความห่างของมันอยู่ ถ้าบล็อกที่ท่านฝังสองบล็อกต่อกันแบบนี้แล้วท่านเอาห่างกันแค่ประมาณไม่ถึงสามเซน จบ นะครับจบยังไง เห็นไหมฮะ หน้ากากจะมีขอบอยู่อย่างเงี้ยแต่ฝั่งเนี้ยไม่มีขอบเห็นไหมฮะ มันปิดไม่ได้ครับมันปิดไม่ได้เห็นไหมฮะ มันจะก่ายมันจะมันจะก่ายกันมันจะก็เรียกอะไร มามามันจะมาเกยกับอีกอีกบล็อกหนึ่ง อีกอีกหน้ากากหนึ่ง นะฮะ คือ ผมต้องมานั่งบากหน้ากากอะไรประมาณนี้คือมันไร้สาระชิบหายเลยเนาะ เนี่ยหน้ากากดีๆอยู่ บากหมดเลย มันปิดไม่ได้ครับจริงๆเอาจริงเนาะ มันมันมันติดกันนะครับ ถ้าไม่บากติดไม่ได้เลย คือระยะห่างของบล็อกอะถ้าท่านเอาห่างกันแค่ประมาณไม่เกินสามเซนครับยังไงก็ติดปิดหน้ากากไม่ได้ สามเซนขึ้นนะครับสามเซนถึงห้าเซนกำลังสวยกำลังสวยนะครับ เนาะไอ้พวกสองเซนอะไรเงี้ยอย่านะครับคือจะมีบล็อกฝังอยู่และเอาฝังห่างกันแค่ประมาณสองเซน หรือประมาณเนี่ยของเขาอะอยู่ที่ประมาณ นิ้วชี้ผมอะ ปรากฏใส่หน้ากากแล้วปุ๊บมาปิดมันปิดไม่ได้ครับโหลำบากเลยทีนี้ และงานเนี่ยเป็นงานที่ผมมาแก้ให้เขาด้วยนะผมไม่ได้ทำเองเนาะ คือเขามีปัญหากันยังไงผมไม่แน่ใจเนาะงานนี้แล้วแก้ เออ แล้วไม่ใช่เป็นห้องเดียวเลยนะเป็นทุกห้องที่เป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ยตายเลย เนี่ย คุณทำงานกันยังไงผมไม่เข้าใจ ก็แนะนำนะครับเจ้าของบ้านตรวจสอบด้วยแล้วกัน เดี๋ยวท่านจะได้หน้ากากแบบนี้นะ หน้ากากฝั่งขวาใช่ไหมเจอตัดออก ต้องตัดนะครับไม่ตัดปิดฝาไม่ได้เพราะมันชนกัน เอออีกอันหนึ่งเหมือนกันดิ ต้องตัดสองฝั่งเพื่อที่ให้หน้ากากมันชนกันได้นะครับเนี่ยฮะ ผมต้องตัด เนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตดูต้องตัดออก และอีกอันหนึ่ง เนี่ยครับ มันต้องตัด และไอการตัดเนี่ยมันไม่สวยเนาะเอาจริงอ่ะมันมือไม่เนียนก็ไม่ได้ แล้ว เจ้าของบ้านมาถามทำไมเป็นแบบนี้เอ้ามัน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 ปิดฝาไม่ได้ครับแก้กันไปแก้ตัวกันไป แล้วให้ทำไงอ่ะ วิธีแก้มีสองอย่างคือบากหน้ากาก กับขยับบล็อกใหม่แต่อันนี้งานเข้าเรื่องสีแน่นอน โอ้ ตายครับตาย ทำกันอย่างนี้ตายเลยครับทุกห้องเหมือนกันหมดมีอยู่ สามสี่ ห้องฝังเหมือนกันหมดแนะนำช่างนะครับแนะนำเพื่อนบ้าน ด้วยแล้วกันแนะนำเจ้าของบ้านด้วย ถ้าใครมีประสบการณ์เนาะ ให้เขาบอกให้เขาด้วยว่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับอย่า อย่าเอาความ คือท่านอาจจะรู้น้อยหรือไม่รู้อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ท่านทำแบบนี้ปุ๊บมันเสียหายมากนะครับ งานเนี้ยผมมาแก้ไฟให้นะฮะ ระบบไฟผมมาทำแค่บนฝ้าช่างคนเก่าเขามีปัญหากับเจ้าของบ้านหรืออะไรยังไงผมไม่แน่ใจ ก็เลยมาทำการรื้อให้อืมโอเคไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวทางการทำครับใครที่คิดจะฝังบล็อกแบบนี้นะฮะแนะนำว่าให้บล็อกข้างในที่ฝังกับกับปูนห่างกันอย่างน้อยสามเซนขึ้นไป ส่วนมากที่ผมฝังครับผมจะฝังห่างอยู่ประมาณห้าเซนนะครับกำลังสวยสถานการณ์ก็ได้มีช่องว่างนิดนึงโอเคแล้วครับแต่แบบเนี้ย ที่เขาฝังไว้ครับห่างกันแค่ประมาณสองเซนไม่ถึง โอ้โหปิดบล็อกปิดฝาปิดหน้ากากก็ไม่ได้เลยเนี่ยต้องมานั่งปาดบากโอ้โห สวยเลย ความสวยไม่ต้องถามนะครับความสวยไม่มีทุกห้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะฮะก็แนวทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ